สวัสดีครับมาพบ Pao siam thai นะครับ วันนี้ครับผมจะมาสอนวิธี แฮก Super MII นะครับ ซึ่ง วิธีแฮก Super MII นะ มีอยู่2วิธีครับผม อันนี้ผมขอเสนอวิธีที่ 2ก่อนนะครับ ซึ่งวิธี2เป็นวิธีที่ง่ายกว่าวิธีที่1นะครับส่วนค่ะใครชอบวิธีที่1เดี๋ยวผมจะครับคลิป2คลิปหน้าแล้วกันนะครับรอบนี้ผมจะสอนคลิป2นะครับแน่ๆครับ เพื่อเข้าไปนะครับ พิมพ์นี้ครับผมพิมพ์ลิงก์ username และ password ให้นะครับ เพื่อคลิกเข้าไป Super MI นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวผมก่อนนะครับว่า ไม่มีเหรียญเลยนะครับ คลิกเข้าไปครับ แล้วก็ copy ครับบน username มาเลยครับ เดี๋ยวผมคลิกให้ครับ ก็ไม่เป็นไรครับ X ตัวใหญ่นะครับ U P E R M I แค่นี้นะครับแล้วคลิกโอเคนะครับ เมื่อคลิกโอเคแล้วเขาจะเข้าสู่ระบบให้เรานะครับ และนี่นะครับ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบนะครับ คลิก clear cache นี่เห็นไหมครับ เคลียร์ก่อนครับ แล้วก็เราจะเคลียร์เสร็จนะครับ คลิกนี่ครับ แล้วก็ ดู อ้าวครับ21 ล้านครับผม นี่ครับ เปิดได้เต็มที่ครับ เปิดรัวๆได้เลยครับนี่ครับ ครับเห็นยังครับ ก็ไว้มีประโยชน์นะครับ ในการแกะคำโลโก้นะครับ นี่ครับปลดล็อกทุกอันนะครับ แค่เดี๋ยวผมทิ้ง username และ password ไว้ใกล้คลิปนี้แล้วกันนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ ปลดล็อกหมดแล้วนะครับ มีค่าโคนนั้นแต่ใครที่ชอบคนนั้นนะครับ ก็เข้าไปกล้าค่าปรับกันได้เลยนะครับ นะครับก็ว่าผมไม่ปรับกันนะครับ ซึ่งในนี้นะครับก็มีหลายๆคนนะครับ มีคู่มือมีอะไรมาสอนกันมาหลายเว็บนะครับ นี่ครับ ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย นี่ครับ มีเยอะมากครับ ซึ่งเพื่อนๆสนใจแบบไหนก็สามารถนำไปใช้กัน เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดแอป Super MII ไว้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ